ครับ สวัสดีตอนเช้าๆ กะเป็นปกติครับ กลุ่มผู้เลี้ยงกุ้งทางกาฬสินธุ์เฮา อาชีพที่แยกมาจากนาข้าว ก็มาเฮ็ดเป็นอาชีพหลักกะหลายคนหลายกลุ่มอยู่ครับ เพื่อจะเอากุ้งส่งออกตลาดอีสานครับ เป็นกุ้งถิ่นครับ กุ้งทางเฮาอีสานเนี่ยเป็นกุ้งถิ่น กะเอาไปขังไว้นำอ่างนำร้านอาหารหรือร้านกุ้งเผากะแข็งแรงครับ ความแข็งแรง ความเป็นถิ่น ความเป็นอีสานครับ จะเป็นเลี้ยงเชิงธรรมชาติ บ่ได้เร่ง บ่ได้แบบอุตสาหกรรม คือทางภาคกลางเพิ่น
มื้อนี้กินหยังผู้เฮา
ก็พลิกผันมา พลิกผันมาหลายหลายนะครับ ว่าหันมาเฮ็ดกับตัวนี้ก็จริงจังกันมานี่ นี่แหละ มีทางส่งเสริมเข้ามาทางเขื่อนลำปาวเพิ่นก็ส่งเสริมเป็นไอ้คล้ายๆ สหกรณ์ดูดน้ำ แล้วก็มีกลุ่มผู้ใช้น้ำครับ ก็มีใช้พลังงานไฟฟ้า ดึงน้ำขึ้นมาจากเขื่อนลำปาวเพื่อมาใช้ประโยชน์ ทั้งเลี้ยงกุ้งทั้งเฮ็ดนาครับ เอาปนกันไป แต่ก็เป็นทางเพิ่นทางหน่วยงานของรัฐส่งเสริมมาครับ เฮาก็ได้มาเฮ็ดมาทำกัน ก็ถือว่าดีใจนำกลุ่มเกษตรกรอยู่ครับ เอาจั่งเฮาเข้าไปเบิ่งก่อนขึ้นครับ เฮาก็ได้ขึ้นมาเบิ่งพี่น้องกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดกาฬสินธุ์จับกุ้งออกสู่ตลาดครับ นี่ครับ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ กันครับ นี่ครับ กุ้งออกสู่ตลาดเฮา จะเป็นคัดไซส์ครับ เป็นละมือลงไปบ่ได้ครับ เลิกจักหน่อยนะ ก็ยอดก็ลงไปบางส่วน ตามยอดที่สั่งตามขนส่งมาครับ ทางเฮาอีสานก็จะลากอวนเหล็กครับ ลากอวนเหล็ก จับกุ้งออกสู่ตลาดประจำทุกมื้อ เฮาจั่งเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ตอนคัดไซส์ครับ นี่ครับ กับการเข้ามาจับคัดไซส์ออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮาครับ พี่น้องเฮาก็จั่งซี้นะครับ เป็นกุ้งอีสานครับ จับเลยครับ เฮ็ดงานไป ผมก็เข้ามาเบิ่งที่เป็นประจำ คือพี่เลี้ยน้องเฮาครับ เกื้อกูลกันไป
โอ้ ตะกร้าเดียวก็พอแล้ว ปลาบ่หลาย
คัดไซส์ออกสู่ตลาดครับ เป็นลูกกุ้งพารวย คัดจังซี่ซุมื้อครับ ออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮาครับ เป็นกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงฝั่งทาง อันนี้น่าจะเป็นตำบลทางนาเชือกครับ ติดเขื่อนครับ แล้วเฮาจั่งไปขึ้นไปเบิ่งตอนเฮาขึ้นของขนส่งครับ จั่งตามมา ครับ เริ่มขึ้นขนส่งเฮาแล้วครับ กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเฮาครับ ครับ เอา ตักมา
ไม่จับนะ ตัวน้อยอะ
ครับ เฮาก็เริ่มขึ้นขนส่งเฮาครับ กดจะจัง
โอ้ ของแท้เจ้านี่นะ เอางามที่เลี้ยงได้ครับแต่ว่า
ว้าย เจ้าสิเลี้ยงซ้ำเมียเราพุ่นล่ะ เมียเราผู้งามเนาะ
เมียผู้งาม
นี่ครับ ก็มีคัดได้ครับ ออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮา มาด้วยครับ เอา มีหยังจังใดก็ติดต่อสอบถามมา
บ่ทันได้ฮอดเด้อ
ครับ เอา นี่ครับเป็นการขึ้นขนส่งเฮา ที่ตัดเปอร์เซ็นต์น้ำ รถพี่น้องเฮานำส่งกัน มีหยังจังใดก็ติดต่อสอบถามมาครับ